สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักศึกษาหอพักมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีวิทยาเขตบางมดทุกคนค่ะ วันนี้ลี่ นางสาวรรินทร์พิเชษศิลป์นักศึกษาจากภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา จะมาเป็นพิธีกรแนะนำทุกๆ คน ถึงสิ่งสำคัญต่างๆ ที่นักศึกษาในหอพักควรรับทราบกัน เพื่อที่จะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามกฎ ระเบียบ และประกาศต่างๆ ของทางหอพักได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม นอกจากนั้นนะคะ ยังอยากให้ทุกคนนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะได้อาศัยอยู่ในหอพักอย่างมีความสุขค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วิทยาเขตบางมด จัดให้มีการบริการด้านหอพักนักศึกษา มีลักษณะเป็นศูนย์การศึกษา และอาศัยเพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนานักศึกษาในด้านต่างๆ ทั้งการใช้ชีวิต สุขภาพ สังคม และวิชาการ โดยหอพักนักศึกษา มีการบริหารจัดการเป็นหน่วยงานอิสระในกำกับของมหาวิทยาลัย โดยอาคารหอพักนักศึกษาหญิงสูง 11 ชั้น และอาคารหอพักนักศึกษาชายสูง 10 ชั้น ห้องละ 4 คน และห้องละ 2 คน มีระบบสาธารณูปโภคทันสมัย ลิฟต์ ระบบเตือนภัย และบันไดหนีไฟ การเข้าออกบริเวณหอพักใช้ระบบคีย์การ์ด โครงสร้างคณะกรรมการบริหาร อธิการบดีเป็นผู้บริหารสูงสุด ได้มอบหมายให้รองฝ่ายการเงินและทรัพย์สิน เป็นประธานคณะกรรมการบริหารหอพัก ดูแลเรื่องนโยบายการบริหารงานทั้งหมด จากนั้นรองอธิการฝ่ายพัฒนานักศึกษา เป็นประธานคณะทำงานพัฒนานักศึกษาหอพัก ดูแลความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของนักศึกษา และมีผู้อำนวยการหอพัก เป็นผู้บริหารสูงสุดในหอพักค่ะ คณะกรรมการบริหารหอพัก 1. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทิพวรรณ ปิ่นวณิชกุล รองอธิการบดีฝ่ายการเงินและทรัพย์สิน ประธานคณะกรรมการบริหารหอพัก 2. รองศาสตราจารย์ดร.ชวลิต ลิ้มมณีวิจิตร รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา ประธานคณะทำงานพัฒนานักศึกษาหอพัก 3. อาจารย์สุชาติ เพริศพริ้ง ที่ปรึกษาอธิการบดีด้านกิจกรรมมหาวิทยาลัย ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารหอพัก และ 4. อาจารย์วิสุทธิ์ ดามาพงศ์ ที่ปรึกษาอธิการบดีด้านพัฒนานักศึกษา ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารหอพัก เมื่อสักครู่เพื่อนๆคงจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่า หอพักนี้มีการบริหารและการจัดการเป็นอย่างไร และทีนี้ใครล่ะคะที่เป็นผู้ดูแลที่นี่ วันนี้ลี่จะพาทุกคนไปพบกับผอ.ประกรณ์สันตินิยม ผู้อำนวยการหอพักนักศึกษา อาจารย์รุ่งฤทธิ์หวังอารี ประธานอาจารย์ที่ปรึกษาประจำหอพักชาย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตวงรัก นันทวิสารกุล ประธานอาจารย์ที่ปรึกษาประจำหอพักหญิงค่ะ
ครับสวัสดีครับนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับนักศึกษาหอพัก ปีนี้เราก็มีจำนวนมากที่บางมดนี่มีประมาณ 500-600 คนรวมกับรุ่นพี่อีกประมาณ แล้วก็ประมาณ 1,300 คน ส่วนที่บางขุนเทียนก็มีประมาณอีก400 คน นะครับก็ยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหญ่ นะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ นะครับมีบ้านพักในนี้รวมแล้วก็400 หลังนะครับเป็นครอบครัวเล็กๆส่วนที่บางขุนเทียนก็มีอีก200 หลังที่ต้องอยู่ปนกัน เพราะฉะนั้นชีวิตความเป็นอยู่ในนี้เนี่ยก็จะมีความสับสนวุ่นวาย นะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับปรับตัวเรียนรู้ เข้า พักอาศัยในหอพักนะครับเชื่อฟังกฎกติกามารยาทของหอพักนะครับในฐานะผู้อำนวยการหอพักก็ทำหน้าที่ในการดูแลความเป็นอยู่ความสะดวก ความเรียบร้อยต่างๆให้พวกเราสามารถพักอาศัยได้อย่างมีความสุขในส่วนที่2ก็เป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนานักศึกษาต่างๆก็หวังว่าให้พวกเราทุกคน บริหารเวลานะครับเพื่อเข้าร่วม กิจกรรมต่างๆเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นอกเหนือบทเรียน นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเป็นเรื่องของชีวิตและประสบการณ์จริงที่จะเรียนรู้ในหอพักก็ขอให้ทุกคนพักอาศัยนะครับในหอพักอย่างมีความสุขนะครับเกิดผลประโยชน์ต่อการเรียนแล้วก็การพักอาศัยนะขออำนวยพรแล้วก็ยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนครับ
สวัสดีครับนักศึกษาหอพักใหม่ทุกคนขอต้อนรับนักศึกษาเข้าอยู่หอพักธรรมรักษาของมหาวิทยาลัยนะครับ นักศึกษาที่มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในหอพักเนี่ยถือว่าโชคดีเพราะว่าหอพักเราสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้นักศึกษาจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้เรียนรู้วิชาการที่เราร่ำเรียนมาจากในมหาวิทยาลัย แล้วก็หอพัก เป็นบริเวณ ที่จัดเพื่อเอื้อต่อการที่นักศึกษาได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กันเพราะฉะนั้นขอให้นักศึกษาใช้ประโยชน์ตรงส่วนนี้ เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ และ ในสุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษาที่เข้ามาอยู่ในหอพักนี้ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเล่าเรียนทุกคนครับ สวัสดีครับ
ครูขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะคะที่มีความสามารถเข้ามา ศึกษาในมจธ.นะคะแล้วก็ขอกล่าวต้อนรับ น้องใหม่แล้วก็พี่ทุกท่านนะคะที่โชคดีได้เข้ามาพักอาศัยในหอพักมจธ.หอพักมจธ.ก็เปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่นะคะซึ่งสมาชิกก็มาจากทุกภาคส่วนของประเทศและมาจากเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับประเทศของเรา ทำให้หอพักของเรามีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมทางด้านความคิดเห็นทางด้านการใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะการเข้ามาอยู่ในหอพักก็ต้องมีการปรับตัว มีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ บ้านหลังนี้จะมีความสุขได้ทุกคนจะต้องเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะต้องมีความสมดุลทั้งการให้และการรับ ครูขอให้ นักศึกษาหอพักทุกท่านอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างมีความสุข แล้วก็ใช้บ้านหลังนี้ให้เป็นบ้านแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกัน โดยที่ว่าอาจารย์ที่ปรึกษาหอพักทุกท่านจะเป็นกำลังใจ ทำให้เราประสบความสำเร็จในด้านการเรียนรู้สวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้ง 3 ท่านเป็นอย่างสูงนะคะ และนอกจากอาจารย์ทั้ง 3 ท่านที่เราพบไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว ทางหอพักของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วิทยาเขตบางมด ยังมีบุคลากรที่สำคัญท่านอื่น ๆ ดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเรียกก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมส่วนต่างๆของหอพักกัน ตามมาเลยค่ะ ชั้นล่าง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โรงอาหารที่นี่นะคะ จะมีร้านอาหารอยู่หลายร้าน ทุกคนสามารถเลือกอาหารตามใจชอบได้เลยค่ะ ร้านเครื่องดื่มก็จะมีน้ำอยู่หลายประเภทนะคะ ทั้งน้ำอัดลม น้ำเปล่า น้ำผลไม้ ร้านมด10ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านของหวาน ถ้าผู้ใดนะคะชื่นชอบของหวานเป็นพิเศษก็อย่าลืมแวะไปชิมที่ร้านนี้ค่ะเซเว่นที่นี่นะคะก็จะเปิด 24 ชั่วโมงเหมือนทุกๆที่ค่ะ นักศึกษาท่านใดหิวเวลาไหนก็สามารถลงมาได้ทุกเมื่อค่ะ ร้านซักรีด เป็นร้านที่นักศึกษาทุกคนสามารถนำเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว หรือผ้าปูที่นอนต่างๆ ลงมาซักได้ค่ะ ร้านเสริมสวยที่นี่นะคะ จะมีราคาย่อมเยาวกว่าด้านนอก นักศึกษาท่านใดที่รักสวยรักงาม หรือว่าต้องการผ่อนคลายนะคะ สามารถแวะมาได้ค่ะ และตู้ ATM ที่นี่นะคะก็จะมีอยู่หลายธนาคารค่ะ ชั้นลอย ห้องอ่านหนังสือ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่สำหรับนักศึกษาเตรียมสอบ สามารถเข้าไปใช้ได้ในการอ่านหนังสือ หรือต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ ห้องดูทีวี ที่นี่ก็จะมีช่องโทรทัศน์อยู่หลายช่องนะคะ และยังมี UBC ด้วยค่ะ ห้องพระจะมีเฉพาะที่หอหญิงเท่านั้นนะคะ ชั้น 2 ขึ้นไป จะมีห้องน้ำรวม ห้องน้ำรวมนะคะ จะมีเฉพาะชั้นที่มีห้องสำหรับ 4 คนเท่านั้น ห้องซักผ้ารวม จะมีตั้งแต่ชั้น 4 ขึ้นไป ห้องรีดผ้ารวม จะมีตั้งแต่ชั้น 4 ขึ้นไป ประกาศต่างๆ จะมีอยู่ภายในลิฟต์ บอร์ดประชาสัมพันธ์ Newsletter เสาแห่งการเรียนรู้ ไฟวิ่ง เสียงตามสาย จากในวิดีโอนะคะก็จะเห็นนักศึกษานะคะ ดูบอร์ดประชาสัมพันธ์กันอยู่ เนื่องจากว่าการประชาสัมพันธ์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้านักศึกษาคนใดพลาดกิจกรรมไหนไป ก็อาจจะเสียใจได้นะคะ เพราะว่าทุกกิจกรรมนั้นมีความสำคัญมากค่ะ ค่ะ สิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตอยู่ในหอพักนักศึกษานะคะ นั่นก็คือการเคารพในข้อปฏิบัติของการเข้าพักอาศัยค่ะ ข้อปฏิบัติการเข้าพักอาศัยในหอพักนักศึกษา ห้ามส่งเสียงดังสร้างความรบกวน ก่อความรำคาญให้กับผู้พักอาศัยในหอพัก และห้ามทะเลาะวิวาทภายในหอพัก ห้ามลักขโมยทรัพย์สินหรือสิ่งของใดๆภายในหอพัก หรือของผู้ที่พักอาศัยในหอพัก ห้ามเสพอบายมุขภายในหอพัก เช่น บุหรี่ สุรา ยาเสพติด การพนัน และอื่นๆอีกมากมาย ห้ามนำนักศึกษาหรือบุคคลภายนอกเข้าพักอาศัยในหอพักโดยไม่ได้รับอนุญาตจากอาจารย์ที่ปรึกษาหอพัก และสำนักงานหอพักโดยเด็ดขาด หากฝ่าฝืนจะถูกตัดสิทธิการเข้าพักอาศัยในหอพัก และถูกยึดค่าเงินประกัน ไม่อนุญาตให้นำนักศึกษาหรือบุคคลภายนอกขึ้นหอพัก นักศึกษาหรือบุคคลภายนอกที่เข้าพักชั่วคราว จะต้องออกจากหอพักไม่เกินเวลา 12 นาฬิกาของวันถัดไป นักศึกษาต้องรักษาความสะอาดห้องพัก ของใช้ส่วนรวม และไม่วางสิ่งของไว้หน้าห้องพัก ห้ามครอบครองวัตถุอันตรายอันจะนำมาซึ่งความเสียหายและเกิดอันตรายแก่ทรัพย์สินของหอพัก และผู้อาศัยในหอพัก เช่น อาวุธ วัตถุระเบิด แก๊ส เชื้อเพลิง ห้ามทำลายทรัพย์สินหอพัก เช่น รื้อถอน ดัดแปลง ต่อเติม เคลื่อนย้ายอุปกรณ์ และอีกหลาย ๆ อย่าง กรณีเจาะตอกตะปูฝาผนัง ประตู เพดาน และอีกหลาย ๆ อย่าง จะถูกปรับจุดละ 300 บาท และหากทำทรัพย์สินเสียหาย จะต้องชำระค่าปรับตามราคาของทรัพย์สินนั้น วัตถุระเบิด แก๊ส เชื้อเพลิง ห้ามโยน ขว้างปา หรือทิ้งสิ่งของใด ๆ ลงมาจากห้องพัก ห้ามนำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ก่อให้เกิดอันตรายได้ง่ายมาใช้ในห้องพัก เช่น ขดลวดต้มน้ำ เตาไฟฟ้า และอื่น ๆ อีกมากมาย ห้ามประกอบอาหารในหอพัก และห้ามนำภาชนะของร้านค้าขึ้นหอพัก ห้ามตากผ้าและวางผ้าสิ่งของต่าง ๆ บนขอบระเบียงหลังห้องพัก ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดมาเลี้ยงไว้ในบริเวณหอพักหรือห้องพัก ห้ามนักศึกษานอนค้างคืนภายนอกหอพัก ก่อนได้รับอนุญาตจากอาจารย์ที่ปรึกษาหอพัก ทั้งนี้ นักศึกษาชายและหญิงจะต้องกลับเข้าหอพักภายในเวลา 24 นาฬิกา นักศึกษาจะต้องไม่ฝ่าฝืนคำสั่งและคำตักเตือนของอาจารย์ที่ปรึกษาหอพัก กรรมการนักศึกษาหอพัก และเจ้าหน้าที่หอพัก รวมทั้งจะต้องไม่ประพฤติผิดวินัยนักศึกษาตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ว่าด้วยวินัยนักศึกษา นักศึกษาต้องไม่ฝ่าฝืนกฎระเบียบอื่น ๆ ของหอพัก กำหนดเปิด ปิดหอพัก เวลาเปิด 5 นาฬิกา เวลาปิด 24 นาฬิกา หลักเกณฑ์การเข้าออกระหว่างการปิดประตูหอพัก นักศึกษาที่มีภารกิจสำคัญ จำเป็นต้องออกจากหอพักก่อนเวลาเปิดหอพัก หรือกลับเข้าหอพักหลังเวลาปิดหอพัก หลังเวลาปิดหอพัก ให้ขออนุญาต พร้อมกับชี้แจงเหตุผลต่ออาจารย์ที่ปรึกษาหอพักล่วงหน้าอย่างน้อย1 วัน ต้องลงชื่อที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหอพักทุกครั้ง นักศึกษาที่ไม่ได้ขออนุญาตต่ออาจารย์ที่ปรึกษาหอพัก และประสงค์จะเข้าออกหอพัก จะต้องลงชื่อและแสดงบัตรนักศึกษาต่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหอพักเพื่อตรวจสอบ จึงจะผ่านเข้าออกหอพักได้ ห้ามนักศึกษาใช้ประตูหนีไฟสำหรับการผ่านเข้าออกหอพักโดยเด็ดขาด สุดท้ายนี้นะคะลี่ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาพบกับกิจกรรมต่างๆ ภายในหอพักนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีพิธีกรรับเชิญพิเศษนะคะนั่นก็คือน้องบอสนะคะ ซึ่งเป็นคณะกรรมการนักศึกษาหอพักชาย น้องบอสนะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็บอกเล่าถึงสิ่งดีๆ แล้วก็ยังจะพูดถึงกิจกรรมต่างๆ ภายในหอพักค่ะ สวัสดีค่ะน้องบอส ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็อยากจะให้น้องบอสแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าน้องบอสเป็นใครแล้วก็มีตำแหน่งอะไรในหอพักค่ะ
นะครับชื่อนายทิติทัศน์ทิทันทวัฒน์อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์เครื่องกลสาขาพลังงานเศรษฐศาสตร์และสิ่งแวดล้อมปี 2นะครับ ซึ่งก็เป็นคณะกรรมการหอพักชายของปี 2553 ก็อยู่มาได้1 ปีนะครับ
ค่ะทีเนี้ยค่ะอยากให้น้องบอสอะค่ะแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ที่น้องบอสได้ร่วมกิจกรรมภายในหอพักอะค่ะว่ากิจกรรมในหอพักนั้นมีอะไรบ้างอะค่ะ
ก็กิจกรรมในหอพักนะครับก็จะมีเด่นๆก็จะมีปฐมนิเทศ
อืมค่ะ
ซึ่งกำลังเกิดขึ้นตอนนี้แล้วก็จะมี กิจกรรมวันพ่อและกิจกรรมไหว้พระจอมเกล้าพวกนี้เป็นกิจกรรมที่จะมีตลอดทุกปีนะครับแล้วก็จะมี กิจกรรมย่อยๆซึ่งจะมีอยู่ตลอดปีด้วยกันเราสามารถดูได้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์ใต้หอนะครับ
อืม ค่ะแล้วทีนี้ได้ยินมาว่าทุกกิจกรรมอะค่ะจะมีคะแนนให้แล้วคะแนนนะคะมันมีผลกระทบหรือว่ามีความสำคัญมากน้อยเพียงใดต่อนักศึกษาที่อาศัยอยู่ในหอพักอะคะ
ก็เรื่องคะแนนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอยู่หอพักมาครบ1 ปีแล้วแล้วเราต้องการจะอยู่ต่อ เขาจะใช้คะแนนเป็นเกณฑ์ซึ่ง เกณฑ์คะแนนของแต่ละ กิจกรรมจะไม่เท่ากันนะครับแล้วก็เกณฑ์ของแต่ละปีที่เรา ตั้งไว้ก็จะไม่เท่ากันเหมือนกันด้วย ซึ่งถ้าเกิดเรามีคะแนนไม่พอเราก็จะไม่สามารถสมัครอยู่หอพักต่อในปีต่อไปได้นะครับ
อืมค่ะอย่างตอนเนี้ยค่ะน้องบอสอะค่ะได้เป็นคณะกรรมการนักศึกษาหอพักชายอะค่ะน้องบอสได้ประสบการณ์หรือว่าได้สิทธิประโยชน์อะไรจากการมาทำงานที่ตำแหน่งนี้บ้างคะ
ก็ได้มาเป็นคณะกรรมการแล้วก็จะมีได้ลดค่าหอลงครึ่งหนึ่ง
อื ม
แล้วก็ได้มีสิทธิ์อยู่หอพักต่อในปีต่อไปได้ทันทีนะครับ แล้วก็แต่ว่าเราต้องแลกมากับการที่เราต้องทำงานเพื่อหอพักด้วยนะครับ
อืม
ที่จะทำมากกว่าคนอื่นเขา
อ๋อค่ะและสุดท้ายเนี้ยค่ะน้องบอสอยากฝากอะไรให้กับเพื่อนๆน้องๆถึงการใช้ชีวิตอยู่ในหอพักไหมคะ
เล็กน้อย ก็หอพักเราต้องการให้คนค่อนข้างจะ ทำสิ่งต่างๆนะครับไม่ใช่มาแค่อยู่หออย่างเดียวซึ่ง เราถึงได้ตั้งคะแนนหอพักเอาไว้
อืม
เราก็เลยต้องการให้ผู้คนต่างๆเข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆด้วย เท่านั้นแหละครับ
อ๋อค่ะน้องๆคนเห็นแล้วนะคะว่าคะแนนสะสมในการร่วมกิจกรรมในหอพักนั้นมีความสำคัญมากฉะนั้นน้องๆทุกคนนะคะอย่าลืมเข้าร่วมทุกกิจกรรมสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องบอสนะคะแล้วก็ขอขอบคุณบุคลากรหอพักทุกๆท่านนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้สุดท้ายนี้นะคะอยากให้น้องๆทุกคนนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่ออาศัยอยู่ในหอพักอย่างมีความสุขค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ